สภาล่าง มีไว้สำหรับการเมืองของพรรคการเมือง สภาสูงเนี่ยเปิดพื้นที่ให้การเมืองภาคประชาชน ถ้าเราคิดเปิดพื้นที่การเมืองภาคประชาชนผมก็เสนอว่าเลือกตั้ง แต่เลือกตั้งเนี่ยแล้วกำหนดระบบวิธีการเลือกตั้งกฎเกณฑ์คุณสมบัติเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเป็นการเมืองของพรรคการเมืองเสีย นะครับผมก็เสนอไปแล้วยกตัวอย่างง่ายๆเช่น 1บอกเลยว่าใครสมัครสว จะคิดมาหมุนลงสสครั้งต่อไปไม่ได้หรือใครสมัครสสคิดจะมาลงสวครั้งต่อไปไม่ได้แยกกันให้ชัดไปเลยว่าเป็นการเมืองคนละลู่วิ่งกัน นะครับสองเดิมที่ไม่ให้สังกัดพรรค แล้วก็เลือกได้คนเดียวแม้ว่าจะได้หลายคนเนี่ย ถูกต้องแล้วเพราะว่าเปิดโอกาสให้เกิดความหลากหลายขึ้น แล้วสามผมก็เสนอว่าทำไมไม่คิดทำเขตให้ใหญ่กว่าจังหวัดไปเลย เพราะว่าปัญหาขณะนี้ก็คือ ที่พูดถึงเครือญาตินักการเมืองอะไรส่วนใหญ่เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็นักการเมืองที่มีชื่อเสียงอิทธิพลระดับจังหวัดถ้าเขตมันใหญ่กว่านั้นเนี่ย มันก็อาจจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้
ครับ ผมมีเวลา 7-8 นาทีตรงนี้นะครับขอถามตรงไปตรงมานิดหนึ่งสองสามเรื่องตรงไปตรงมา อันที่หนึ่งขอพันกับเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือว่า มีคนบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยทิศทางควรจะต้องลดบทบาทอำนาจรัฐลง ลดการเมืองภาครัฐแต่ไปเพิ่มอำนาจการเมืองทางภาคประชาชนเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยครับ ผมพูดเมื่อสักครู่เหมือนกันนะฮะว่ามันอยู่ในกรอบเดียวกันก็คือว่าแนวโน้มอนาคตคือการมีส่วนร่วมโดยตรงการเมืองภาคประชาชนเนี่ยจะต้องมีบทบาทมากขึ้น
โอเค ตรงสรุปอันนี้เห็นตรงกันนะครับ
เห็นด้วยครับ
เรื่องการ ให้โอกาสประชาชนที่จะถอนสิทธิ์ในการเลือกคนที่ไปเป็นตัวแทนแล้วมีโอกาสที่จะถอดถอนได้ง่ายขึ้นในแต่ละจังหวัดเนี่ยอันนี้เห็นด้วยไหมครับ
คือ ควรจะสนับสนุนกระบวนการตรวจสอบและการถอดถอนให้มีความเข้มแข็งและก็ มีประสิทธิผลมากขึ้นเพราะนี่คือจุดอ่อนของ
โอเค
7-8 ปีที่ผ่านมา
จะขอถามเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งได้ไหมครับ คือมีคนเนี่ยเขาบอกว่า อาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ย ไม่ค่อยมีบารมี เพราะว่าอาจารย์อภิสิทธิ์ ไม่ใช้ระบบอุปถัมภ์ เพราะการใช้ระบบอุปถัมภ์เป็นการสร้างพรรคพวกเป็นการคุ้มครองพรรคพวกทำให้คนมองเห็นว่าตัวอาจารย์อภิสิทธิ์เนี่ยสามารถปกป้องคุ้มครองคนได้ มันก็มีบารมีเกิดขึ้น คิดจะทำบ้างไหมอย่างนั้น
คือ ทุกคนก็อยากมีพรรคมีพวกทั้งนั้น นะครับแล้วก็ผมก็ยืนยันได้ว่า ใครที่มาร่วมอุดมการณ์นะครับทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ มาร่วมกับผมเนี่ยผมให้ความจริงใจ เต็มที่ แต่ว่าต้องอยู่ในกรอบ ว่าไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือในลักษณะที่ผิด นะครับ กับสองเนี่ย ผมอยากจะเห็นการเมืองของเราเนี่ย หลุดพ้น จากสภาพที่อิงอยู่กับอิทธิพล หรือบารมีก็แล้วแต่นะครับเส้นแบ่งจะบางมาก แล้วก็กลายเป็นเรื่อง ของการ เรื่องของพวกมากกว่าเรื่องของแนวความคิดเรื่องของเหตุผลเรื่องของความสามารถ นะครับถ้าเราสามารถดึงการเมืองให้ยกระดับขึ้นไปได้เนี่ยผมว่านั่นเป็นการปฏิรูปที่แท้จริง ทีนี้ความตั้งใจผมเนี่ยผมต้องการเปลี่ยนแปลงการเมืองไปในลักษณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางการเมืองของผมก็ต้องอยู่ในแนวนี้ ถ้าผมคิดจะไปใช้แนวแบบเดิมเนี่ยก็เท่ากับผมก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนแปลงการเมือง
ตกลงถ้าเขาบอกว่าถ้ายังไม่ยอมรับระบบอุปถัมภ์แบบบารมีอย่างที่พูดกันเนี่ย โอกาสในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคงจะยากเนี่ย
ผมว่าก็เป็นเรื่องของสังคม นะครับถ้าสังคมยังต้องการที่จะให้การเมืองเป็นแบบนั้น แล้วก็บอกว่าคนที่อยู่ในกรอบตรงนั้นเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งต่างๆก็เป็นการตัดสินใจการเลือกของสังคม
ตกลงจะยอม
ผมก็ยอมรับว่าถ้าอย่างนั้นคนอื่นก็เหมาะสมกว่า แต่ถ้าผมเนี่ยมีความตั้งใจว่า จะก้าวขึ้นไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือมีความก้าวหน้าทางการเมืองเนี่ยบนความเชื่ออุดมการณ์ของผมเนี่ยผมก็ต้องใช้วิธีนี้
ตกลงจะไม่ยืดหยุ่นหลักการตรงนี้
คงไม่ใช่เรื่องยืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่นนะครับเป็นเรื่องที่ว่าเราอยากจะสร้างการเมืองแบบไหน นะครับคือคำว่ายืดหยุ่นเนี่ยมันฟังดูดี
คือถอยอุดมการณ์ลงลดลงจากที่ว่า
เก็บใส่ลิ้นชักหรืออะไรเงี้ย
เก็บใส่ลิ้นชักและยอมใช้ระบบอุปถัมภ์เพื่อสร้างพรรคพวก
ไม่แหละครับผมคิดว่า นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ผมเข้ามาสู่การเมือง นะครับเหตุผลที่ผมเข้าสู่การเมืองผมต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างต้องการเป็นตัวแทนต้องการมีส่วนร่วมการเปลี่ยนแปลงนั้นถ้าผมเองยังไม่ทำตามแนวทางนี้ จะไปเป็นผู้นำให้เกิดแนวทางนี้ได้อย่างไร
ผมมีเวลาอีก3 นาทีขอถามนิดหนึ่งว่า หลังการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเกิดรัฐธรรมนูญที่พวกผมทำเนี่ยออกมาสำลิดผลแล้วก็มีการเลือกตั้งครั้งหน้า คิดว่ารัฐบาลจะเป็นยังไงจะมีใครได้เสียงเด็ดขาดไหม
ผมว่ายากนะครับอันนี้โดยสภาพข้อเท็จจริงของการเมือง ว่าขณะนี้เนี่ยพรรคที่จะมีโอกาสได้เสียงข้างมากเด็ดขาดเนี่ย มีค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลผสมเนี่ย สูงมาก
ถ้าเป็นรัฐบาลผสม แล้วถ้าเกิดคุณทักษิณกลับมา อาจจะเป็นสสคนหนึ่งในพรรคใดก็ดี หรือว่าเป็นนายทุนของพรรคใดก็ดีเนี่ย แล้วพรรคนั้น จะร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ที่คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยตกลงจะร่วมไหม
ร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับ
ร่วมรัฐบาล
ไม่ร่วมครับ ไม่ร่วมครับ
ไม่ร่วม แม้คุณทักษิณไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ไม่ได้เป็นแต่ว่าเป็นสมาชิกพรรคแล้วก็พรรคการเมืองนั้นก็พูดง่ายๆก็คือว่าสืบทอดแนวทางของคุณทักษิณนะครับพรรคประชาธิปัตย์ถ้าผมเป็นผู้นำเนี่ยไปร่วมด้วยไม่ได้ ถ้าเราทำเนี่ยก็เท่ากับทรยศตัวเองทรยศกับประชาชนทรยศกับสิ่งที่เราทำมา 5-6 ปี
ถ้าเป็นนอมินีของคุณทักษิณนะ
ก็ไม่ได้มีความแตกต่างครับเราไม่
เช่นคุณหญิงพจมานหรือ
ได้พูดเจาะจงถึงตัวคุณทักษิณแต่ว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำสิ่งที่คุณทักษิณคิดที่มันเสียหายกับบ้านเมืองเนี่ยคือสิ่งที่เราไม่ยอมรับ และต้องต่อสู้
แล้วถ้าเกิดพรรคประชาธิปัตย์คนอื่นเขาอยากจะร่วมกันล่ะเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาล
ก็ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไปในแนวทางนั้นก็คงไม่ใช่ผมเป็นหัวหน้าพรรค นะครับก็เป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรค นะครับและผมก็ยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าพรรคจะไปแนวทางนั้นผมไม่มีความประสงค์เลยที่จะเป็นผู้นำพรรคแต่ผมมั่นใจในอุดมการณ์พรรค มั่นใจในความแน่วแน่ของสมาชิกพรรค
แล้วถ้าเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน
อันนั้นมันเลือกไม่ได้ครับ <laughs> อันนั้นมันเลือกไม่ได้
ครับ
นะครับเขาเป็นรัฐบาลเขาไม่เอาทั้งไทยรักไทยหรือพรรคของคุณทักษิณไม่เอาทั้งประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายค้านร่วมโดยไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
อันนั้นเลือกไม่ได้นะครับ
อันนั้นเลือกไม่ได้
แล้วอย่างถ้าเกิดว่าพรรคอย่างพรรคของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นี่ทำไงจะถือว่าเป็นพรรคที่มีเยื่อใยกับคุณทักษิณ
ก็ ต้องรอดูคุณทักษิณก่อนแล้วก็ต้องรอดูพรรคใหม่ก่อนนะครับอย่าไป ตัดสินล่วงหน้าก็ไม่เป็นธรรมกับเขา นะครับแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยถ้าเอาตามคำพูดคุณทักษิณเองก็บอกว่าจะเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทยต่อไปเพราะฉะนั้นพรรคไทยรักไทยก็ กับประชาธิปัตย์ก็คงไม่สามารถจะร่วมรัฐบาลกันได้
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับท่านที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมและมีหลายประเด็นนะที่น่าสนใจอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับการเมืองไทยหลังรัฐประหารก็ไปถามหาได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับวันนี้รู้ทันประเทศไทยหมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ